เรื่องเล่า อาถรรพ์ คืนนี้เสนอตอน เพื่อนพาหลอน เรื่องนี้ เป็นเรื่องราวของคุณไก่ เพื่อนของคุณกวาง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านเสริมสวยแห่งหนึ่ง ย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เพื่อนของคุณกวาง ได้เซ้งร้านนี้ต่อมาอีกที ซึ่งเจ้าของร้านเดิม ได้เปิดร้านเสริมสวยอยู่ได้เพียงไม่กี่วัน แล้วก็ได้รีบเซ้งร้านให้กับคุณไก่ ด้วยราคาที่ถูก ถูกจนน่าตกใจ และหลังจากนั้น คุณไก่ ก็ได้ไปดูดวงกับหมอดู ซึ่งหมอดู ก็คือคุณแม่ของคุณกวาง เพื่อนของคุณไก่นั่นเอง แม่ของคุณกวางซึ่งเป็นหมอดูก็ได้ทักว่า มีผู้หญิงลักษณะแบบนี้อยู่ในร้าน ผูกคอตายตรงกลางร้าน ซึ่งคุณไก่ ก็เหมือนจะไม่เชื่อ และอยู่มาวันหนึ่ง คุณไก่ได้นอนในร้าน จู่ๆก็เห็นผู้หญิงใส่ชุดคลุมท้องสีขาว มายืนชะโงกหน้า มองอยู่แถวๆบันไดขึ้นชั้นสอง ซึ่งคุณไก่เห็นอย่างนั้น ก็ตกใจ คุณไก่จึงรีบลุกขึ้นไปดูตรงใต้บันได แต่ก็ไม่พบใคร คุณไก่กังวลใจมาก ในวันต่อมา จึงได้กลับไปพบหมอดู ซึ่งเป็นแม่ของคุณกวาง หมอดูก็บอกว่า ก็นั่นแหละ ผู้หญิงที่ผูกคอตายในร้าน หมอดู ซึ่งเป็นแม่ของคุณกวาง ก็แนะนำว่าให้ลองไปทำบุญให้กับเขาดูสิ คุณไก่ จึงได้ไปทำบุญที่วัด โดยมีคุณกวางเพื่อนสนิทไปด้วย หลังจากนั้นคุณไก่ ก็ไม่เคยเห็นอะไรอีกเลย เหตุการณ์นี้ก็ผ่านไป แต่ เหตุการณ์นั้น มันกลับมาเกิดขึ้นกับคุณกวางแทน ช่วงนั้น เวลาประมาณ 2 ทุ่ม พี่สาวของคุณกวาง ได้เห็นเด็กวิ่งอยู่ในบ้าน ทั้งๆที่บ้านของคุณกวางไม่มีเด็ก คุณกวางก็แปลกใจว่า เขาจะเข้ามาได้ยังไงเนี่ย ที่บ้านก็มีศาลพระภูมิ คุณกวางสงสัยมากว่าเด็กคนนั้น เข้ามาในบ้านได้ยังไง แต่แล้ว แม่ของคุณกวางก็บอกว่า เขาตามคุณไก่เข้ามา เพราะตอนนั้นไปทำบุญกัน คุณไก่ได้เข้ามาในบ้านของคุณกวาง เด็กคนนั้นเลยตามเข้ามาด้วย และหลังจากนั้นไม่นาน แฟนพี่สาวของคุณกวาง ก็มาบอกว่า มีความรู้สึกเหมือนใครก็ไม่รู้มาตบหัว ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ คุณกวางคิดอยู่ในใจว่าคงใช่แล้วล่ะ คุณกวางก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง ก็เลยพูดออกไปว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะไปทำบุญให้อีกนะ แล้วคืนนั้น เวลาประมาณตี 4คุณกวางก็ตื่นขึ้นมา เห็นผู้หญิงแต่งชุดสีขาวยืนอยู่หน้าบ้าน ซึ่งมีลักษณะ ของผู้หญิงคนนี้ตรงกับที่คุณไก่ เพื่อนสนิทเคยเล่าให้ฟัง คุณกวาง ก็เลยเดินลงไปหาที่หน้าบ้าน ก็ได้เห็นว่าผู้หญิงคนนี้สวยมาก แต่งตัวดี และคุณกวางก็พูดว่า ฉันได้ทำบุญไปให้แล้วนะ ได้รับแล้วใช่ไหม หลังจากคุณกวางพูดเสร็จ จากนั้นก็หันหลังเดินเข้าบ้าน ผู้หญิงคนนั้นพูดขึ้นมาว่า เดี๋ยวก่อน คุณกวาง จึงหันกลับไปมองที่ผู้หญิงคนนั้น คุณพระช่วย ผู้หญิงคนนั้นจากหน้าตาสวยๆ แต่งชุดสวยๆ แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นผู้หญิงหน้าซีดเซียว และมีเลือดไหลออกมาจากท้องไม่หยุด คุณกวางตกใจมาก และวิ่งหนีเข้าบ้าน แล้วผู้หญิงคนนั้น ก็พูดตามหลังมาว่า ฉันจะฆ่าแก ฉันจะเอาแกไปอยู่ด้วย พอผู้หญิงคนนั้นพูดจบ ก็วิ่งเข้ามาหาคุณกวางทันที ในขณะนั้น คุณกวางทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ยืนสวดมนต์นิ่งๆ จู่ๆ ผู้หญิงคนนั้นก็พูดว่า ท่องไปเถอะ ฉันไม่กลัวหรอก พอได้ยินแบบนั้น คุณกวางก็ทำอะไรไม่ถูก ก็ได้แต่นึกคำสอนของพ่อและแม่ ที่บอกว่าถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ ก็ให้ลองนึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังนั้น คุณกวางจึงทำตาม และจู่ๆผู้หญิงคนนั้นก็กรีดร้องออกมา เสียงดังมาก แล้วก็หายไป จากนั้น คุณกวางก็สะดุ้งตื่น จึงรู้ว่าเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้มันเป็นความฝัน แต่มันเป็นความฝันที่น่ากลัวและเหมือนจริงมากๆ จากนั้นคุณกวาง ก็ได้กลับมาที่วัดอีกครั้งเพื่อทำบุญและอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้หญิงคนนั้น พอไปวัดทำบุญเสร็จ ในคืนนั้นคุณกวางก็ได้ฝันถึงผู้หญิงคนนั้นอีก แต่ เขาบอกว่า บุญที่ทำให้ในวันนี้เขาไม่เอา เขาไม่รับ แต่จะเอาคุณกวางไปอยู่ด้วยให้ได้ ดังนั้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันทำให้คุณกวางเครียดและกลายเป็นโรคซึมเศร้า แต่หลังจากนั้น คุณกวางจึงตัดสินใจไปบวชชีพราหมณ์7 วัน เพื่ออุทิศส่วนกุศล ให้กับผู้หญิงคนนั้น หลังจากบวชเสร็จ คุณกวางก็กลับบ้าน และก็ได้ฝันเห็นผู้หญิงคนนั้นอีก ผู้หญิงคนนั้นมาบอกว่า ขอบคุณนะ นี่แหละ สิ่งที่เขาต้องการ และหลังจากนั้น ก็ไม่เจอผู้หญิงคนนั้นอีกเลย คุณกวาง จึงไปถามเจ้าของร้านเก่าว่า ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร เจ้าของร้านก็บอกว่า ผู้หญิงคนนี้อายุ30กว่าๆไปผูกคอตาย ตรงคือกลางของร้าน เพราะแฟนทิ้งและไม่มีเงินไปทำคลอดและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับคุณกวางและคุณไก่ หากคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ ขอความกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหลอนๆจาก เรื่องเล่าอาถรรพ์